สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผม คันนี้เป็น TOYOTA TIGER นะครับ เบาะเดิมสภาพไม่ไหวแล้วลูกค้าเลือกเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นครับ HONDA STREAM เบาะผ้าสภาพสวยเลยครับ เบาะนั่งกระชับตัว เบาะซักทำความสะอาดเรียบร้อยครับ พร้อมใช้งาน ฟังก์ชันการใช้งานเลื่อนหน้าถอยหลังครับรางยูมือเดียวคล่องๆเลย มีเท้าแขนด้านข้างนะครับ พับได้ คนขับวางได้ คนนั่งก็วางได้นะครับผม มีตัวปรับสูงต่ำครับโช้คขึ้น คนรูปร่างเล็กครับ ปรับให้สูง ปรับได้เยอะนะครับ เป็นนิ้ว คนรูปร่างสูงแล้วก็ต้องปรับให้เตี้ยครับ ได้เยอะ ฟังก์ชันงานแล้วก็เอ็นนอนทั่วไปครับมาตรฐานเดี๋ยวมาดูด้านซ้ายครับ มีด้านซ้ายด้านคนนั่งนะครับผมรางยูมือเดียวคล่องๆเลยเบาะพับได้เยอะนะครับ ขึ้นลงแคปได้ ตัวนี้แคปเปิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องหาเบาะที่พับได้เยอะครับ ตัวนี้พับได้เยอะเลยขึ้นลงได้ ทั้งซ้ายและขวาเลยครับเบาะมีกระเป๋าหลังให้ทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายขวา วิธีการแปลงขาติดตั้งนะครับ ต่อเหล็กจากเบาะครับไปหารูเดิมของรถใช้เหล็กให้หนาครับรับประกันดูแลให้หลังการติดตั้ง ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับบายพาสเบาะชลบุรี 085-090-3855 ขอบคุณครับ